สวัสดีครับคุณแม่เจ้าขา บุญเอกออกมาแล้วครับ มาลัยแบงค์ร้อยยังคอยรับ ขอบคุณมากๆแม่แม่ ขอบคุณมากๆนะครับ
จะให้เข้ามาเลยจ้าคุณเอกจ้ะ
ขอบคุณแม่นวลมากๆนะครับ ขอร้องเพื่อนฉัน อนุชิต ใช่จะสะกิด ก้าวกาย แม้มัวจีจากับหวานใจ ไม่ยอมห่างไกล ร้องแก จะมีบ้างไหม ใครจะสมัคร จะมาฝากรัก ดูแล ข้าพเจ้ามีนามว่าดอกรัก พ่อแม่ของข้าพเจ้าหามีไม่ ข้าพเจ้ามีคนรักอยู่คนหนึ่ง มีนามว่าชบา บัดนี้ ข้าพเจ้า กำลังจะไปหา
หนูอินหนูอิน ฉากต่อไปถึงฉากหนูอินแล้วนะ
ได้จ้ะพี่เดช
ไปเถอะเตรียมตัวเลย นะเตรียมตัวเลยเดี๋ยวเสร็จหนูอินแล้วเราจะเราถึงเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวยี่อินนั่งลงก่อนลูกเดี๋ยวเพิ่งไป มาใส่เครื่องประดับให้เต็มซะก่อนนะลูกนะ
ได้จ้ะอา
อ่ะ อืมเรียบร้อยไปได้
ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะจ๊ะ